สิวขึ้นนะทุกคน มันใช่อะไรที่ น่าเศร้า นี่คือแบบ ผมอ่านหนังสือได้แบบมันเหนื่อยมันเบื่อ มึงไปกินข้าวกันนะ คืออะไรวะ นี่ขึ้นในนี้ พี่น้องสวัสดีครับ มึงใส่ AirPods อยู่วะ แปลกนะ ตัดผมจังพี่ครับเท่จัดเลยครับพี่ดังสู้พี่ดังไม่ได้ สวัสดีครับ2 วันก่อนเจอคุณเจอพ่อว่าคุณแม่น่ารักมากเลยครับคุณครับ ครับ ไหน เออ ตอบยากเลย ไม่
Kita Barranquilla untuk selamanya.
วิมิสเตอร์อะไรเนี่ย
Can you say Manok kita?
ทุกคนครับ ผมขออนุญาตไปอ่านหนังสือจริงๆนะครับ มัน หมดเวลาเล่นกับผมแล้ว ผมต้องอ่านหนังสือนะ อุ้ยผมไม่สวยผม พี่ดัง พี่ดัง พี่ดังครับ โอ้ยไง ผมขออนุญาตไปอ่านหนังสือนะครับทุกคน มีฉันคนเดียวหรือเปล่าที่รู้จักที่ผมชื่อพร้อมนะครับ ผมขออนุญาตไปอ่านหนังสือนะครับ